ค่ะเราก็มาราศีธนูกันในเดือนตุลาคม 2568 ราศีธาตุไฟ ไฟบัณฑิต คือดาวพระพฤหัสบดี ราศีแห่งการต่อสู้ไม่ยอมอยู่เป็นเป้านิ่งให้ใครหรอก ชอบเดินทางเป็นนักแสวงหาความรู้ความดีงาม ความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเอง ในเดือนตุลาคมเนี่ยได้คู่โชคเทวฤทธิ์คือดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูให้คุณอย่างยิ่ง พระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทอง พระเสาร์เป็นสามท่านทายหมายจะเพลิดพายด้วยเงินทอง เพราะพระเสาร์ก็เป็นดาวการเงินด้วย และได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นราคือโสโรวุโธชีโวสุโกเล่าสัจจะตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภา ไม่รวยข่าวนี้ไม่รู้จะไปรวยข่าวไหน รวยแน่นอน จะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอาจจะได้จับแล้วก็ได้ เพราะดาวพระพฤหัสบดีก็สถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเล็งลัคนา ไม่ได้เงินก็ได้คู่กันละข่าวเนี้ยแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เนี่ย ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายจากปรเกษตรมาสู่ตำแหน่งมหาอุด เกือบ 3 เดือนที่ท่านเดินมนมานะ เดินมนยังอุตส่าห์ข้ามราศีอีก และมาสถิตอยู่จนถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เนี่ย มาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ แต่เป็นมรณะที่เป็นมหาอุด ทำให้บางสิ่งบางอย่างในชีวิต เช่นการเรียนการศึกษาหรือยศถาบรรดาศักดิ์ที่ควรจะได้เนี่ยอาจจะถูกเลื่อนออกไป หรือได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้ อาจจะมีการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเล พันธุมรณะ ตนุมรณะ ระวังเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ จันทร์กับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าวโรนิรันดรก็มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจแหละ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวการงาน ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์กุมกับดาวพระอาทิตย์ หรือมีวาสนาเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้ามาเยือน ให้โชคให้ลาภแก่เจ้าชะตา มีวาสนาโชคลาภในเรื่องของการเริ่มต้นริเริ่มที่จะทำงานใหม่ๆ งานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่น ตัวตนของเจ้าชะตาในเดือนนี้ไฟธรรมะ ไฟที่จะศึกษาหาความรู้ เพราะดาวพฤหัสบดีดาวพระเกศและดาวพระมฤตยูเนี่ยยิงมุมปลายหอกมาสู่สิ่งดีๆจะได้รับการหนุนนำให้เกิดขึ้นมีความสุขได้ในเดือนตุลาคม 2568 นี้ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ